สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 3 มิถุนายน 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างมาเลเซียพบกับเคปเวิลด์คู่ที่ 2 ครับ อินเดียหญิงพบกับอุซเบกิสถานหญิง คู่ที่ 3 ยูเนียนเอสปันโยลาพบกับเดปอร์เตสลิมาเช่และคู่ที่ 4 ครับโบคาจูเนียเดกาลีพบกับเดปอร์เตสกินดิโอครับเอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกกระชับมิตรเป็นการพบกันระหว่างมาเลเซียพบกับเคปเวิลด์คู่นี้นะครับเตะเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาริลครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับมาเลเซียนะครับเจอกับเคปเวิลด์มานัดล่าสุดเสมอกันไป1-1ครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับมาเลเซียนะครับชนะติมอร์เลสเต3-2 แพ้ไทย0-1 เสมอสิงคโปร์0-0 ชนะเนปาล2-0 และเสมอกับเคปเวิลด์1-1 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเคปเวิลด์นะครับเสมออียิปต์1-1 แพ้มอริเตเนีย0-1 ชนะมอริเชียส1-0 ชนะแองโกลา2-1 และเสมอกับมาเลเซีย1-1 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าบ้านมาเลเซียนะครับของปีเตอร์คามอฟสกี้ครับเฮดโค้ชชาวออสซี่ไม่มีความกังวลเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดครับกับเกมนี้พวกเขายังคงยึดระบบ 3-4-3 ในเกมนี้ครับแต่อาจมีการเปลี่ยนผู้เล่นเล็กน้อยจากเกมที่ผ่านมาครับด้านการจัดทัพนะครับจะวางกาเบรียล ปาเมโลครับที่เพิ่งโอนสัญชาติเข้ามาลงคุมแนวรับส่วนทีเด็ดแนนหน้าครับจะวางอาริฟไอมานเปาโลโฮเซ่และฟาสรูสอาร์มีครับที่จะเป็นสามประสานในการลุ้นสกอร์ดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเคปเวิลด์กันบ้างครับภายใต้การทำทีมของบูบิสต้าถือว่าพอใจผลงานของลูกทีมครับในเกมที่แล้วซึ่งคาดว่าในเกมนี้ทำการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครับเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวใหม่ๆได้ลงสนามกันบ้างครับแต่ว่าพวกเขายังวางกัปตันทีมไรอันเมนเดสครับเป็นคีย์แมนสำคัญในตำแหน่งปีกขวาแท็กติกที่คาดว่านะครับวันนี้จะวาง 4-2-3-1 พร้อมกับส่งตีมาร์คและเฮรี่ตาวาเรสครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกม ส่วนแดนหน้าครับจะวางโจวานคาบักครับที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเมื่อต้องเทียบกันที่อันดับ ranking ฟีฟ่าทางด้านเคปเวิร์สูงกว่าหลายช่วงตัวครับจากการจัดอันดับอยู่ที่ 72 ครับขณะที่มาเลเซียอยู่อันดับที่ 131 แต่มองในเรื่องของคุณภาพแล้ว ช่องว่างไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นครับและนัดที่ผ่านมาทั้งคู่เพิ่งเสมอกันไป1-1 คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดมาเลเซีย 1 เคปเวิร์ 0 ครับ วิเคราะห์กันต่อในคู่ที่2นะครับในศึกกระชับมิตรหญิง เป็นการพบกันระหว่างอินเดียพบกับอุซเบกิสถานครับคู่นี้นะครับเตะเวลา 6 โมงเย็นตามเวลาบ้านเรา เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมครับอินเดียทีมหญิงนะครับเจอกับอุซเบกิสถานทีมหญิงมา 5 เกมหลังสุดครับเสมอกับอุซเบกิสถานไป1เกมครับส่วนอีก 4 เกมเป็นทางฝั่งอุซเบกิสถานที่เอาชนะไปได้ครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ อินเดียนะครับแพ้บังกลาเทศ1-3 แพ้เนปาล3-5 ชนะจอร์แดน2-0 แพ้เกาหลีใต้0-3 แล้วก็แพ้กับอุซเบกิสถานไป0-1 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของอุซเบกิสถานนะครับชนะจอร์แดน1-0 เสมอไทย0-0 แพ้จีน0-5 แพ้แซมเบีย3-4 แล้วก็ชนะอินเดีย1-0 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ อินเดียนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับ คาดว่าวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ส่วนทางฝั่งอุซเบกิสถานครับก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันครับ คาดว่าวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับจากสถิติการพบกันที่ผ่านมาเป็นทางฝั่งอุซเบกิสถานครับที่มีผลงานที่เหนือกว่าอินเดียอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเกมล่าสุดครับที่สามารถเอาชนะอินเดียได้1-0 คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดอินเดีย 0 อุซเบกิสถาน 2 ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่3นะครับในศึกฟุตบอลของชิลีเป็นการพบกันระหว่างยูเนียนเอสปานโยลาพบกับเดปอร์เตสลิมาเช่ครับคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราที่สนามซันตาโรรายูนิเวอร์ซิดาดครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมครับยูเนียนเอสปานโยลานะครับแข่ง 11 นัดชนะ 2 ยังไม่เสมอใครครับแพ้ 9 เกม ยิงได้ 10 ประตูเสีย 22 ประตูมี 6 คะแนนอยู่อันดับที่ 15 ของตารางครับส่วนทางฝั่งเดปอร์เตสลิมาเช่นะครับแข่ง 12 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิงได้ 14 ประตูเสีย 19 ประตูมี 11 คะแนนอยู่อันดับที่ 13 ของตารางเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับยูเนียนเอสปานโยลานะครับชนะคอนเซปเซียน 5-1 แพ้ฟูมิเนเซ่0-2 แพ้เอเวตอนซีดี0-3 แพ้โคโรโคโร1-4 ชนะกูอัลเบโตบิยาโรเอล4-0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเดปอร์เตสลิมาเช่นะครับแพ้โกเบลซอ1-3 ชนะโคโรโคโร1-0 ชนะโคโรโคโร4-1 แพ้ปาริสติโน0-1และชนะยูนิเวอร์ซิดาดเดชิลี2-0 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับยูเนียนเอสปานโยลาครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนจากเกมถล่มกูอัลเบโต วิยาโรเอล 4-0 ครับจึงมีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเลือกนักเตะจากเกมดังกล่าวเนื่องจากฟอร์มกำลังแรงครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ 3-4-3 พร้อมกับวางปาโบ อารันกิสและอาริล อูบิลิเบที่กดไปคนละ2ลูกครับและอีก1ลูกตามลำดับในแมตช์ดังกล่าวเป็นทีเด็ดอยู่แดนบนครับไปดูความพร้อมทางฝั่งเดปอร์เตสดิมาเช่กันบ้างครับต้องสังเวยโจนาธานอันเดียครับแบ็คขวาตัวหลักที่เจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ 20 นาทีแรกครับระหว่างเกมชนะยูนิเวอร์ซิดาดเดชิลี 2-0 คาดว่าไบอันตอเรบาครับจะลงทำหน้าที่แทนคาดว่าวันนี้นะครับจะวางระบบ 4-3-3 และน่าจะยึดกลุ่มกำลังจากนัดดังกล่าวพร้อมกับวางหลุยส์ กูเอล่าเนลสันดาซินบาและดาเนียลกาสโตครับประสานงานในแดนหน้าวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับยูเนียนเอสปานโยลาเก็บชัยเหนือคู่แข่งมา 4-0 ครับในนัดที่แล้วแต่ก็เป็นศึกซูดเมริกาน่าครับหากวัดผลงานในลีกออกทะเลไปถึง 5 นัดครับแต่เป็นการพ่ายคารังถึง 5 ใน 6 เกมที่ผ่านมาส่วนทางฝั่งเดปอร์เตสดิมาเช่ครับภาพรวมดีขึ้นเมื่อชนะถึง 2 ใน 3 นัดล่าสุดแถมเก็บคลีนชีทได้ด้วยแต่ก็เป็นการเก็บชัยชนะในถิ่นของตัวเองครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดยูเนียนเอสปานโยล่า1เดปอร์เตสดิมาเช่1ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับในศึกโคปาโคลอมเบียเป็นการพบกันระหว่างโบคาจูเนียร์เดกาลีพบกับเดปอร์เตสกินดิโอครับคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราที่สนามเอสตาดิโอโอลิมปิโกปาสกวาเกเรโลครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมครับโบคาจูเนียร์เดกาลีนะครับแข่ง 16 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 12 เกมยิงได้ 11 ประตูเสีย 20 ประตูมี 8 คะแนนอยู่อันดับที่ 16 ของตารางส่วนทางฝั่งเดปอร์เตสกินดิโอนะครับแข่ง 16 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 8 เกมยิงได้ 13 ประตูเสีย 26 ประตูมี 14 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับโบคาจูเนียร์เดกาลีนะครับเจอกับเดปอร์เตสกินดิโอมา 5 เกมหลังสุดเอาชนะเดปอร์เตสกินดิโอไปได้ 3 เกมครับและอีก2 เกมแพ้กับเดปอร์เตสกินดิโอไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับโบคาจูเนียร์เดกาลีนะครับแพ้โบโกตา FC 0-1 ชนะแอตเลติโก FC 2-1 เสมอบารังกิยา 0-0 แพ้ฮัวกูเรสเดกอร์โดบา 0-1 แพ้เดปอร์ติโวกาลี 1-2 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเดปอร์เตสกินดิโอนะครับชนะเรอัลซานตาเด 4-2 แพ้ติเกรส 0-2 เสมอออโซมาโซ 0-0 แพ้เรอัลกาตาเคนา 1-4 และชนะโบยากาชิโก้ 2-1 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับโบคาจูเนียร์เดกาลีนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บคาดว่าวันนี้นะครับจะวางระบบ 3-5-2 กองหน้าครับจะเป็นเอสสันริวาร์และเคอันมาโกสมอสเกล่าครับแดนกลางจะวางแอร์เมสอังกูโลและคริสเตียนเอนันเดสครับพร้อมกับคามิโลโกเมสที่ลงทำเกมร่วมกันไปดูความพร้อมทางฝั่งเดปอร์เตสกินดิโอกันบ้างครับจะไม่มีชื่อของมาเตโอเวลาสโกครับกองกลางที่โดนแบนคาดว่าวันนี้จะวางระบบ 5-3-2 กองหน้าจะเป็นฮวนคามิโล กูเอโรและแบรนดอน ไคเซโดครับแดนกลางตัวหลักจะวางเฟรดี้ วาเลนเซีย และโฮเซ่ เปเซโด กาเซียครับที่พร้อมลงทำเกมร่วมกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับโบคาจูเนียร์เดกาลีไปแพ้ที่เดปอร์ติโวกาลี1-2 ครับด้านเดปอร์เตสกินดิโอครับทำได้ดีที่พวกเขาเปิดบ้านชนะโบยาโกชิโก้มา2-1ครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดโบคาจูเนียร์เดกาลี1เดปอร์เตสกินดิโอ2ครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ 3 มิถุนายนกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้มาเลเซียชนะเคปเวิลด์1-0 คู่ที่ 2 ครับให้อินเดียหญิงแพ้อุซเบกิสถานหญิง0-2 และคู่ที่ 3 ให้ยูเนียนเอสปานโยลาเสมอกับเดปอร์เตสดิมาเช่1-1 และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับให้โบคาจูเนียร์เดกาลีแพ้เดปอร์เตสกินดิโอ1-2 ครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ